เรียนท่านคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติ และสวัสดีเพื่อนสมาชิก องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระผม นายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชสวน นักศึกษา ผู้ขอรับการประเมินพิจารณาคัดเลือก สมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น ระดับภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาพูดในที่ชุมชน ในหัวข้อเรื่อง ดอกคำมั่นสัญญา เพื่อปวงประชาสุขใจ สังคมไทยในปัจจุบันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะปัญหาโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทุกท่านทราบดี ส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจ สังคม และความเป็นอยู่ของมนุษย์ เมื่อมีวิกฤต ทุกคนก็มองหาทางรอด และช่องทางในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป เมื่อมีวิกฤต เราได้มีโอกาสเห็นน้ำใจของคนไทย หลั่งไหลมาให้ความช่วยเหลือกัน ทำให้ทุกข์นั้นได้บรรเทาเบาบางลงไปได้ ใครถนัดและมีศักยภาพด้านใด ก็ช่วยเสียสละกันคนละไม้คนละมือ ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ เพื่อนสมาชิกครับ ในฐานะของผมคนไทยคนหนึ่ง ขออนุญาตเปลี่ยนภาพความเสียหายและความโศกเศร้า มาเป็นภาพความสวยงาม ความเพลิดเพลิน เผื่อพี่น้องจะได้คลายความทุกข์ลงได้บ้าง และอาจจะเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ ดอกคำมั่นสัญญา หรือแกลดิออลัส เรียกอย่างหนึ่งว่าดอกซ่อนกลิ่นฝรั่งก็ได้ เป็นไม้ดอกที่มีมานานมากกว่า สองพัน ปีมาแล้ว ชาวกรีกและชาวโรมันใช้ประดับในงานพิธีต่างๆ มีชื่อสามัญว่าแกลดิออลัส ดอกคำมั่นสัญญา เป็นไม้ตัดดอกที่กำลังได้รับความนิยม เพราะมีสีสันหลากหลายสะดุดตา เช่น สีขาว สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง หรือแม้กระทั่งสีม่วง มีทั้งมีกลิ่นและไม่มีกลิ่น ปลูกสำหรับเพื่อตัดดอกปักแจกันเพื่อความสวยงาม หรือจัดช่อมอบให้คนสำคัญในวันดีๆ โดยดอกคำมั่นสัญญาหนึ่งช่อ สามารถอยู่ได้นานถึง สิบ วัน เนื่องจากดอกจะค่อยๆบานจากล่างสุดถึงบนสุด ต้นทุนตลาดและโอกาสนำไปประกอบอาชีพ สามารถปลูกเพื่อตัดดอกเป็นการค้า หรือจำหน่ายหัวก็ได้ ดอกคำมั่นสัญญา หนึ่งช่อ ราคา สิบ บาท ส่วนการจำหน่ายหัวราคาหัวละ สิบ บาท ตลาดของดอกคำมั่นสัญญา สามารถจำหน่ายได้ทั้งดอกและหัว ทั้งในตลาดนัดในชุมชน และผ่านทางแอปพลิเคชัน Facebook ซึ่งแนวโน้มทางการตลาดพบว่าจำหน่ายได้ทั้งช่อดอกและหัว มีลูกค้าเพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่าดอกคำมั่นสัญญาเป็นไม้ดอกที่น่าสนใจ ปลูกใช้ปักแจกันก็อยู่ได้นาน หากท่านปลูกเพื่อไว้ดูเล่น เห็นแล้วก็สดชื่น สบายใจ ไว้มอบให้ใครก็มีความหมาย หากปลูกเพื่อจำหน่ายขายก็ได้ทั้งช่อและหัว เพิ่มรายได้ให้ครอบครัวได้แน่นอน ขอเพียงแค่เพื่อนสมาชิกจำเคล็ดไว้ว่า พักหัวในตู้เย็นสองเดือนก่อน วางทิ้งให้ยอดอ่อนโผล่โผล่ในที่ หาตะข่ายยึดโคลนต้น รดน้ำวันละสองหนเช้าเย็น ดอกบานโผล่ให้เห็นที่โคนช่อ ตัดดอกขายก็ได้ราคาดี หรือปล่อยเป็นหัวที่ใหญ่ก็น่าสน ขอทุกคนนำไปปลูก ชวนพ่อแม่ลูกช่วยกันทำ ความสุขเหลือล้ำก็จะเกิดกับทุกท่าน สวัสดีครับ